ตั้งแต่คบกับแฟนคนนี้ ชีวิตฉันต้องคอยกังวลและทำอะไรหลบๆซ่อนๆ
นี่พี่บอกปาล์มกี่ครั้งแล้ว อาหารแปรรูปพวกเนี้ยอย่าไปกินมันไม่ดีต่อสุขภาพไม่เข้าใจหรือยังไงฮะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมนูที่ร้านอาหารมิชลินแนะนำปาล์มต้องกินทุกเมนู แล้วก็อย่ามาอ้างว่าลดความอ้วนนะ นี่คือบทลงโทษที่ปาล์มกินอาหารแปรรูป
อาหารมิชลินมันดีตรงไหนล่ะ ราคาก็แพงอ่ะ
ไม่ต้องพูด ถ้ายังไม่ยอมอีกแล้วก็ พี่จะพาไปกินที่ร้านเลยเข้าใจไหม
เดี๋ยวสิ
ไม่ต้องเดี๋ยว ยังอีก
ซูซูกิ อ้าวที่รัก
ปาล์มนี่ปาล์มทำอะไรของปาล์มเนี่ย ปาล์มทำความสะอาดบ้านจนหมด แล้วจะให้พี่ทำอะไรกันน่ะแค่อยู่บ้านเฉยๆมันยากมากเลยไง ปาล์มรู้ไหม ว่ากล้ามมันใหญ่โตของพี่เนี่ยต้องอาศัยงานบ้านพวกนี้ในการสร้างมันขึ้นมา ถ้าไม่เหลืองานบ้านให้พี่ทำ แล้วกล้ามพวกนี้มันจะอยู่ยังไงล่ะ
เออ หนูขอโทษนะ พอดีมันว่างๆอ่ะ หนูก็เลยไม่มีอะไรจะทำอ่ะ
ปาล์มทำอะไรไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของพี่เลยอ่ะปาล์มแย่งทำงานบ้านจนหมดแล้วจะให้พี่ทำอะไร
หนูขอโทษนะ หนูสัญญานะว่าต่อไปเนี้ยหนูจะไม่ทำงานบ้านอีกแล้ว
จริงนะ ปาล์มพูดแล้วห้ามผิดสัญญานะเพราะถ้าปาล์มผิดสัญญา พี่จะให้พาลงโทษปาล์มอย่างหนักเลย
เออ คือ หนูยังไม่ได้ล้างห้องน้ำค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
อ๋อพี่เองเดี๋ยวพี่ไปล้างเอง ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อะไรวะ
แม ที่รัก เราไม่ได้ นานแล้วนะ
นานตรงไหนอาทิตย์ที่แล้ว
ก็พี่อยากนี่นะ
หนูว่าเรื่องแบบนี้เราอย่าทำกันบ่อยเลยดีกว่านะ
งานพี่จะฟ้องแม่ปาล์ม
นี่พี่
ฮัลโหลครับแม่ คือว่าปาล์มเนี่ยไม่ยอมไปเที่ยวกับผมอีกแล้วอะครับ ใช่ครับ เงิน100,000ที่ใช้ไปก็เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วเองอะครับแม่ ครับแม่ได้ครับ แม่จะคุยด้วย
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ ไป
เย้ ได้ไปสักทีรอบนี้เราไปภูเก็ตกันไหม
อืม
ตังค์เยอะ
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย